สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีหนังเข้าใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในต่างประเทศฮะ และกำลังจะเข้าฉายในประเทศไทยเร็วๆนี้เว้ย กับหนังที่ทั้งตลกสยองและเหนียวแน่นหนึบไปทางร่าง ที่ใช้คำว่าเหนียวแน่นหนึบไปทางร่าง มันใช้คำนี้ได้ทำไมถึงใช้คำนี้ทุกคนลองดูโปสเตอร์ กับชื่อเรื่องที่ฟังดูธรรมดา แต่พล็อตเรื่องไม่ธรรมดา นั่นคือ TOGETHER ที่กำลังจะเข้าฉายในปีนี้ครับ และคือดูรีวิวในเว็บมะเขือเทศอ่ะ อืม ณ วันนี้ที่ผมอัดอยู่อะรีวิวมะเขือเทศสดมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเรื่องอยู่นะ แล้วผมค่อนข้างสนใจหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ได้เห็นโปสเตอร์แล้วคือมาแนว body horror คือแบบนี้คือ love อะ I love ผมยังละความรู้สึกจาก The Substance ไม่ได้เลยอะซึ่งในคอนเทนต์นี้ครับผมได้ไปตามไล่อ่านรีวิวของทางต่างประเทศไว้ว่าเขามีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไงฮะหลังจากที่พวกเขาได้ดูแล้ว และนี่คือเนื้อหาที่ผมสรุปมาให้ทุกคนฟังครับว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยเขามีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้างเว้ยไปฮะ
Whiskey for the pain.
และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอน Comment ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ หนังเรื่องนี้เป็นผลงานเปิดตัวของผู้กำกับไมเคิลแชงครับที่เรียกเสียงฮือฮาจากเทศกาลซันแดนครับในสาย Midnight ได้ตั้งแต่รอบแรกที่ฉายเลย ถามว่าสาย Midnight ในซันแดนคืออะไรใช่ไหม Midnight คือหมวดหมู่หนึ่งของเทศกาลภาพยนตร์ซันแดนครับที่เน้นฉายหนังแนวสยองขวัญระทึกขวัญตลกร้ายหรือว่าแปลกประหลาดครับซึ่งมักจะฉายในช่วงดึกเนาะเหมาะกับคนดูที่ชอบความกล้าท้าทายและนอกกระแสครับโดยหลายเรื่องจากสายแน็กกลายเป็นหนัง cult หรือประสบความสำเร็จในวงกว้างในภายหลังครับอย่างเช่น Hereditary The Blair Witch Project The Babadook หรือ You're Next ของดีทั้งนั้นบอกเลย ซึ่งพอพูดถึงชื่อผู้กำกับไมเคิลแชงเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะคือไมเคิลแชงเนี่ยผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขาเป็นที่รู้จักในการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์บน YouTube ไว้ในช่องเขาครับที่ชื่อว่าทีมทีมเฟดซึ่งมีทั้งหนังสั้นไซไฟตลกร้ายและวิดีโอแนวเสียดสีครับที่โดดเด่นด้านการใช้เอฟเฟกต์ภาพครับและการเล่าเรื่องแบบกระชับเว้ยคือด้วยผลงานในช่อง YouTube ของเขาอะเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้กำกับที่สามารถ less is more ครับหรือว่าสร้างแบบน้อยแต่มากอะจึงไม่น่าแปลกใจที่ TOGETHER เนี่ยแชงเขาใช้รัฐวิกตอเรียครับในออสเตรเลียนะมาถ่ายทำแทนบรรยากาศป่าฝนทางตอนเหนือของอเมริกาเว้ยเปลี่ยนป่าได้อย่างแนบเนียนนะซึ่งช่วยลดงบประมาณไม่ได้มาก โดยที่ไม่ลดคุณภาพของหนังครับและการเลือก location แบบนี้เนี่ยสะท้อนความเข้าใจในเชิงสร้างสรรค์ของแชงครับว่าบรรยากาศเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฉากหลังเว้ยแต่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าด้วยครับการใช้ธรรมชาติที่ดูลึกลับเป็นฉากหลังเนี่ยยังช่วยเสริมธีมความรักที่กลายพันธุ์ที่มันคือพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้ครับที่เรากำลังจะพูดต่อจากนี้ และจุดที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้คือเขาเอาคู่สามีภรรยาในชีวิตจริงอะมาเล่นไว้อย่างเอริสันบลี และเดฟแฟงโกครับมารับบทเป็นคู่รักในชีวิตที่กำลังร้าวรานครับเรื่องราวของ Together ครับเขาเล่าถึงตัวละครมิลลี่เว้ยครูสาวที่ได้งานใหม่ในชนบทและแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าทิมครับที่เป็นนักดนตรีที่ชีวิตกำลังเงียบเหงาครับทั้งสองตัดสินใจย้ายออกจากเมืองครับเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับแต่มีอยู่วันหนึ่งครับในระหว่างที่พวกเขาเดินป่าเนี่ยพวกเขากลับเจอเหตุการณ์ประหลาดเว้ยคือพวกเขาน่ะตกลงไปในรอยแยกและหลังจากนั้นเนี่ยคือร่างกายของทั้งคู่เนี่ยกลับเริ่มติดกันและผสานเข้าหาเว้ยใช่ติดกันแบบในที่แบบแยกกันไม่ออกอ่ะขยับหนีก็ไม่ได้อ่ะยิ่งพยายามห่างกันมากเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งเจ็บมากขึ้นเท่านั้นครับและที่น่ากลัวคือนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของทางกายภาพครับแต่มันคือภาพแทนความสัมพันธ์แบบเป็นพิษด้วยหรือว่าความต้องการและการควบคุมกันและกันครับคือเราดูแบบนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนังแนว body horror จัดๆเลยนี่หว่าแต่ไม่ใช่ครับ Together เป็นหนังแนว horror comedy ครับที่เล่นกับความสัมพันธ์ที่เรียกว่า codependency ครับมันคือภาวะที่บุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์นั้นยึดติดหรือว่าพึ่งพาอีกฝ่ายมากจนเกินไปเว้ยทั้งทางอารมณ์และทางจิตใจครับจนทำให้ตนเองเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวเองครับมักจะเกิดในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลฮะอย่างเช่นคนหนึ่งต้องการเป็นฝ่ายดูแลหรือเสียสละตลอดเวลาส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถอยู่ได้หากไม่มีคนหนึ่ง
I love you. I love you too.
ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มันอาจจะดูเหมือนความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแฝงมาด้วยการควบคุมครับและความหวาดกลัวและการขาดขอบเขตที่ชัดเจนครับซึ่งมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษในที่สุดครับคือ Together เนี่ยเขาเล่นประเด็นเรื่องนี้ไว้จนกลายเป็นเรื่องราวแบบ body horror ครับที่มีทั้งฉากตลกสยองอึดอัดและเหนียวเหนอะและบางฉากครับมันน่าคลื่นไส้พอสมควรนะแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยถูกเล่าออกมาอย่างชาญฉลาดครับและเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแบบเสียดสีฮะและเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแนวทางของ Together ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับการเปรียบเทียบกับหนังแนวเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเปิดมุมมองนะโดยเฉพาะหนังที่ใช้ความสัมพันธ์เป็นแกนหลักครับในการสร้างความสยองหรือว่าสิ่งที่ผิดปกติไว้ที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตคู่ครับอย่างเช่นหนังเรื่อง Possession ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ครับที่เล่าเรื่องของผู้หญิงที่ซ่อนความเหนือธรรมชาติครับจากสามีไว้ท่ามกลางสถานการณ์ที่กำลังหย่าร้างครับหรือ Spring ในปี สองพันสิบสี่ ครับที่หนังมีความโรแมนติกแต่ว่าผสมอสุรกายหรือ Annihilation ในปี สองพันสิบแปด ครับที่ใช้ภาพการกลายพันธุ์ของธรรมชาติเนี่ยเป็นภาพแทนของความทรงจำและก็บาดแผลในชีวิตคู่ครับคือหนังที่เราพูดไปเมื่อกี้มันล้วนมีโครงสร้างที่มันคล้ายคลึงกับ Together ครับตรงที่ใช้ความไม่ปกติครับในร่างกายของคนเราเนี่ยหรือว่าสิ่งแวดล้อมเป็นภาพสะท้อนของความผิดปกติในความสัมพันธ์ครับโดยเฉพาะเมื่อตัวละครในเรื่องเนี่ยพยายามรักษาบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเก็บไว้ครับหรือยื้อไว้ในสิ่งที่กำลังสลายครับคือหนังแบบนี้ไม่ได้แค่ให้ความบันเทิงเชิงสยองฮะแต่เหมือนกับว่าหนังเราเนี่ยมันกำลังทำงานโดยการแบบเปิดพื้นที่ให้ผู้ชมได้ทบทวนมิติของความรักความผูกพันและความกลัวที่ซ่อนอยู่ใต้ความสัมพันธ์ครับส่วนในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยหนัง Together ครับเขาใช้ร่างกายที่มันติดกันใช่ไหมเป็นภาพแทนของความสัมพันธ์ที่มันแน่นเกินไปเว้ยหรือความรักที่กลายเป็นการยึดติดอย่างเจ็บปวดฮะคือมันไม่ใช่ความรักแบบดูแลกันนะแต่มันคือความรักที่มันผูกพันจนอีกฝ่ายไม่สามารถหายใจได้เองเว้ยเออผมว่าใช้คำนี้ถูกอีกฝ่ายไม่สามารถหายใจได้เองอะเมื่อห่างกันก็เจ็บเมื่ออยู่ด้วยกันก็ทรมานอะและในเรื่องนี้มันจะมีสัญลักษณ์หนึ่งไว้ที่เป็นวัตถุแบบหนึ่งครับนั่นคือเลื่อยไฟฟ้าฮะทุกคนน่าจะพอเดาออกใช่ไหมว่าเขาจะมาทำอะไรที่ตัวละครเนี่ยนำติดมาจากบ้านเก่าเว้ยแล้วก็พูดว่าอยากให้ฉันใช้มันนะนั่นก็เปรียบเสมือนเครื่องมือแห่งการตัดขาดครับที่มันซ่อนความรุนแรงและการตัดสินใจไว้ที่อยู่ในรูปแบบของวัตถุธรรมดาฮะคือมันสื่อประมาณว่ามันคือทางเลือกสุดท้ายคือถ้าใช้เลื่อยนี่คือ หั่นออกจากกันอ่ะมันคือทางเลือกสุดท้ายเว้ยที่อาจจะเป็นต้องใช้หากความสัมพันธ์ไม่สามารถคลี่คลายได้ด้วยวิธีอื่นเว้ยคือทั้งสองสิ่งนี้มันคือภาพแทนของการดิ้นรนมาใช้คำว่าดิ้นรนก็ได้นะเพื่อรักษาความรักที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอ่ะติดก็เจ็บแยกกันก็ทรมานและสุดท้ายคืออาจจะต้องใช้ความรุนแรงเชิงอารมณ์อ่ะเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธะที่มันบิดเบี้ยวนี่เว้ยหนังเรื่องนี้จึงไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติหรือว่าสยองขวัญทางกายภาพเว้ยว่าไอ้รอยแยกกันน่ะที่ทั้งคู่ตกลงไปมันอาจจะแบบไม่ได้มีเอเลี่ยนโผล่มาอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าใครหวังไปดูว่าเออไอ้รอยแยกนั้นมันมีอะไรมันมีมิติลึกลับหรือมีเอเลี่ยนอ่ะผมว่าเราอาจจะกำลังเข้าใจ context หนังเรื่องนี้ผิดเว้ยทีนี้พอเรามาฟังโครงเรื่องแล้วคือทำไมมันดู seriously วะหรือแบบมันเป็นหนังแนวปรัชญาหนักสมองหรือเปล่าแต่จุดเด่นอีกอย่างของเรื่องคือฉากตลกนะเว้ยที่เกิดจากสถานการณ์ที่มัน bad joke อะอย่างเช่นฉากที่ตัวละครเอกสองคนอะคือมีเซ็กส์กันในห้องน้ำโรงเรียนและคือตัวติดกันซะงั้นคือถ้าเกิดว่าเดินออกมาจากห้องน้ำปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีนักเรียนเห็นถูกไหมแล้วคือนักเรียนจะมองไงคือเดินออกมาตัวติดกันเนี่ยคือมันสยดสยองอะแล้วคือคนอื่นจะมองยังไงถูกไหมคือมันจะมีฉากอะไรแบบนี้ที่มันแบบออกแนว comedy อะเข้ามาผสมไว้เพื่อให้คนดูเนี่ยไม่ตึงเครียดเกินไปครับนอกจากนี้คือหนังยังเลือกใช้เอฟเฟกต์แบบคลาสสิกที่เรียกว่า particle effect อะที่แบบเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำมือจริงที่แบบไม่ได้พึ่ง ซี จี ไอ ทุกฉากนะซึ่งวิธีการทำ particle effect แบบนี้กำลังกลับมาเป็นที่นิยมในวงการเว้ยทำให้บางฉากเนี่ยมันมีความ real ของตัวงานอะและมันดูเหมือนเต็มไปด้วยความตั้งใจในการเล่าเรื่องด้วยภาพครับและ TOGETHER เนี่ยจึงเป็นหนังที่จริงจังพอประมาณฮะแต่ก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะปล่อยให้คนดูหัวเราะออกมามันคือหนังสยองขวัญที่มีหัวใจอะมีไอเดียแปลกใหม่และมีจังหวะที่ลงตัวครับที่ทำให้การดูเนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันหลากหลายเว้ยโดยที่เราไม่ต้องพยายามเข้าใจอะไรที่มันมากเกินไปครับเพราะเอาจริงคือถ้าเกิดว่าเล่นเรื่องประเด็นของความรักอ่ะบางทีความรักมันก็ไม่มีเหตุมีผลในตัวของมันเองอยู่แล้วป่ะและมีการรีวิวว่านะนักแสดงสามีภรรยาคู่เนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเว้ยในบทตัวละครของพวกเขานะโดยเฉพาะการแสดงความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจริงเกินไปฮะเพราะทั้งคู่เป็นคู่รักจริงมันช่วยเพิ่มความสมจริงอ่ะและทำให้คนดูเนี่ยยิ่งรู้สึกอึดอัดครับเหมือนแบบนั่งดูคู่รักทะเลาะกันจริงอ่ะและมีหลายคนบอกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนแบบหนังอินดี้ทุนต่ำเว้ยแต่พอได้ดูแล้วว่ามันมี production ที่มันสะอาดครับเนียบและภาพสวยครับเหมือนหนังสยองยุค สองพันอ่ะที่มีจังหวะที่มันตกใจน้อยๆมี jump scare น้อยๆแต่ใช้ทั้งเสียงบรรยากาศการออกแบบเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากฮะแต่ก็มีความเห็นว่าช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยมีบางคนบอกว่าบางส่วนดูรีบเล่าไปหน่อยแบบดูรีบร้อนอ่ะแล้วก็พล็อตเรื่องบางจุดอ่ะมันมีจุดอ่อนเว้ยหรือมันเกิด plot hole ในแง่ของเหตุและผลนะแต่โดยรวมคือมันคือหนังที่กล้าพูดเรื่องคู่รักที่ไม่กล้าคุยกันเว้ยผ่านภาพสยองขวัญแบบจับต้องได้ฮะอันนี้คือถ้าเกิดว่ามันเข้าโรงไทยเนี่ยอาจต้องไปดูกันทีว่าเออไอความไม่ make sense ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรเนาะและ TOGETHER ครับหนังเรื่องนี้เหมาะกับคนที่ชอบความแปลกฮะชอบหนังที่กัดกินความสัมพันธ์แบบเจ็บๆขำๆเว้ยและใครที่เคยคบกับแฟนที่แบบติดกันเกินไปเนี่ยจะอินเป็นพิเศษครับเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้คุณสงสัยว่าถ้าแยกจากกันแล้วมันจะเจ็บยังไงเว้ยในขณะที่บางทีอยู่ติดกันเกินไปมันก็เจ็บเหมือนกันสุดท้ายนี้วันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ครับยังไม่มีประกาศแน่นอนว่าจะเข้าโรงไทยวันไหนนะถ้าเข้าโรงแล้วอย่าลืมจูงมือแฟนไปดูแต่แนะนำให้เว้นเก้าอี้ห่างกันไว้หนึ่งช่องเพื่อดูดูด้วยกันอยู่แล้วตัวติดกันแล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันใหม่ฮะหลังจากที่หนังเข้าฉายนะเจอกันครับ TOGETHER ครับ